สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็ FC แล้วก็ลูกค้านะครับผม สำหรับวันนี้นะผมจะ มานะครับผมแนะนำ สำหรับลูกค้าที่ซื้อมีดไปนะผมอยากตัด อยากปาดกระดาษนะครับผม ก็คือ เราต้องรับคมเพิ่มเติมนะครับผม เล่มนี้เป็นของคุณก้าวนะผมคุณก้าวบอกว่าอยากให้รีวิวตัดกระดาษให้ดูด้วยนะครับผม ก็เลยจะเอามาเพื่อเป็นตัวอย่างด้วยเลยนะครับผม คือปกติแล้วนะครับผมมีดที่เราส่งให้ลูกค้านะครับผมก็คือเปิดคม พร้อมใช้งานด้วยการฟันไม้นะผมถ้าเป็นฟันไม้ฟันอะไรนี่คือได้เลยแต่ถ้าเราจะมาตัดกระดาษนี่ก็คือแนะนำนะครับผมแนะนำให้ คุณลูกค้านะครับผมมาลับคมอีกรอบนะครับผม มาดูการลับคมนะครับผม มา หินที่เราจะใช้ลับคมนะผมต้องเป็นหินละเอียดนะครับผมละเอียดที่สุดนะครับผม ตัวนี้จะเป็นหิน จากธรรมชาตินะครับผม เป็นหินจากธรรมชาติที่ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับก้อนนี้ ลับคมก่อนนะครับผมต้องลับคมเพิ่มนะครับผมถึงจะมาตัดกระดาษได้นะครับ วิธีการลับคมก็ดูจากคมนะครับผม ตั้งคม ให้มันได้นะครับผม ส่วนตัวนะผมจะไม่ค่อยรับน้ำผมจะรับแห้งเลยนะ รับน้ำก็สนิมจะขึ้นไวนะ ของคุณก้าวนะผมเล่มนี้ ก็ส่วนมากจะไม่ค่อย รับแบบปาดกระดาษนะผมจะรับเฉพาะ แค่ตัดไม้นะผมแล้วก็ส่งให้กับลูกค้านะผมเพราะว่าเป็นมีดเดินป่าสำหรับฟันไม้นะผม ไม่ได้เอาไว้เพื่อปาดกระดาษนะฮะ แต่ในกรณีนี้ลูกค้าบอกว่าอยากให้ ปาดให้ดูให้รีวิวให้ดูหน่อยก็เลย จัดให้นะผม ลูบดูนะครับลูบดูทั้งสองข้างนะผม ลองดูครับจะเข้าไหม ยังไม่เข้านะผมยังติดอยู่นะฮะ ยังติดอยู่นะครับอีกครับ เปลี่ยนข้างครับผม เป็นหินธรรมชาตินะผม เข้านะผมสะดุดอยู่นะ ยังมีสะดุดอยู่นะครับ อีกรอบครับ ถ้าเรารับคมเอาน้ำใส่นี่จะจับถึงคมเร็วกว่านะครับผม แต่ก็คือว่าสนิมก็จะเข้าเร็วกว่าเหมือนกันครับ กระดาษไปละ
อืม
ต่อเลยเนาะ
อืม
กระดาษอะไรเนี่ย ประมาณนี้ครับผม ก็ขึ้นอยู่กับการรับคมนะครับผม ครับ อยู่ใกล้ครับผม ของคุณเก้านะครับผม ก็เป็นทรงมาเชเต้นะครับผม สำหรับทีมงานเราเรียกแบบนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นราคาพิเศษนะครับผมราคาพิเศษเพราะว่า หนาแล้วก็ความกว้างนะครับผม ความกว้างเพราะว่าความกว้างขนาดนี้เราต้องใช้เหล็กเส้นใหม่นะครับผมเหล็ก จะไปซื้อเหล็กแบบใหม่มาตีนะครับผม นะฮะความกว้างจะอยู่ประมาณ น่าจะเกือบโลเนาะ ประมาณ โลอะเกือบโลแล้วครับผมเล่มนี้น้ำหนัก หนักนะผมสำหรับท่านที่ ต้องการจะสั่งแบบหนาพิเศษนะผมถ้า รับได้กับน้ำหนักของมันก็สั่งได้นะผมแต่ส่วนมากครับผม ที่ลูกค้าสั่งไปแล้วลูกค้าบ่นว่ามันหนักนะผม <laughs> ลูกค้าบ่นว่าหนักนะครับผมก็อยู่ประมาณถ้าแบบเป็นคัตติ้งนะผมคัตติ้งด้ามประกบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณกิโลกว่านะผม โล2โล3นะครับถ้าเป็นแบบพิเศษนะผม
เล่มนี้ก็โล
เล่มนี้ก็น่าจะกิโลเนาะ
โลกว่า
โลกว่าแล้วโล1 ขีดนะมั้งเนี่ยประมาณนี้นะผมประมาณโลกว่า สำหรับเล่มนี้นะผม ของคุณก้าวนะผมก็ การที่ เราจะปาดกระดาษนะครับเราก็ ต้องไปรับคมเพิ่มเติมนะครับผมรับคมเพิ่มเติมก็ สามารถปาดได้ทุกเล่มนะครับผม สามารถปาดได้ทุกเล่ม แต่ที่เราทำไปก็คือไม่ได้รับคมเพื่อปาดกระดาษนะผมที่ส่งให้ลูกค้าก็คือรับคมธรรมดาครับคือฟันไม้พร้อมฟันไม้ได้เลยนะผม นี่นะครับผมของคุณก้าวนะผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับผม กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม ไปครับ